นิดนึงนะคะ
เงียบๆครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าช่วงพิธีการนะคะบายศรีสู่ขวัญนะคะรับ น้องใหม่นะคะนิสิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ปีการศึกษา 2555 นะคะรุ่นที่ 13 นะคะ
เลยครับ เอาเงียบนิดนึงครับลูกเงียบนิดนึงลูก
นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะ อาจารย์นะคะจะจุดเทียนนะคะให้รุ่นพี่สตาฟปี 2นะคะและส่งต่อให้น้องๆปี 1นะคะ พิธีนี้นะคะเรียกว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะโดยที่สตาฟปี 2 ปี 3นะคะช่วยกันทำบายศรีเพื่อน้องๆนะคะนั่งทำทั้งวันทั้งคืนนะคะตัดสายสิญจน์นะคะ เดี๋ยวเราส่งต่อๆกันครบนะคะและก็เดี๋ยว จะให้สัญญาณนะคะร้องเพลง
จุดเทียนไม่ต้องใช้เสียงก็ได้ครับ
สตาฟปี 2นะคะเตรียมตัวฟังนะคะ น้ำตาเทียนนะคะอย่าให้หยดลงพื้นนะคะลูก แสงรวมส่งให้เธอ เห็นสว่างเส้นทางเพิ่มไป
จุดไฟ รวมไว้เป็นหนึ่งเดียว
จุดใจ ให้เห็นปลายทางที่เธอฝัน
จุดยืนจำไว้มุ่งไปไกลไกลไม่มีไว้วัน สิ่งที่เธอและฉันร่วมกันฝันฝ่าก้าวไป เขาจะมาจากไหนผูกใจผูกพัน
แม้คนจากความฝันจากหน้าที่ไป
เมื่อใดที่เธอท้อให้จดจำไว้
แสงเคยส่องร่วมใจ ให้สว่างแม้ทางมืดมน
จุดไฟ รวมไว้เป็นหนึ่งเดียว
จุดใจ
ใจ
ให้เห็นปลายทางที่เธอฝัน
จุดยืนจำไว้มุ่งไปไกลไกลไม่มีไว้วัน สิ่งที่เธอและฉันร่วมกันฝันฝ่าก้าวไป เขาจะมาจากไหนผูกใจผูกพัน
แม้คนจากความฝันจากหน้าที่ไป
เมื่อใดที่เธอท้อให้จดจำไว้
แสงเคยส่องร่วมใจ ให้สว่างแม้ทางมืดมน